สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้ออีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนในการแนะนำเกี่ยวกับการทำข้อสอบนะคะอ้อต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคืออ้อไม่รู้ข้อสอบมาก่อนนะคะ ในการ แนะนำเนี่ยมันมาจากการจดบันทึกของอ้อเองนะคะ มาเขียนโน้ต ในโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ก็คือ ฉันสอบมายังไง ฉันก็จำออกมาประมาณนั้นเลยนะคะอ้อก็พิมพ์ตามที่เท่าที่ตัวเองจำได้นะคะ แต่นี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าฉันจำมาได้เยอะมากนะคะทุกคน ในการทำข้อสอบตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หรือนักจัดการงานทั่วไปนะคะ ว่าอ้อได้เตรียมตัวยังไง เริ่มแรกยังไง ตั้งแต่ครั้งแรกที่สอบนะคะ คือมีวิธีการเตรียมตัวยังไงนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะอ้อได้พูดถึง เล่าประสบการณ์ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานในการทำข้อสอบของนักจัดการงานทั่วไปนะคะ ในสิ่งที่ เราต้องรู้ก่อนที่จะไปสอบก็คือจะเกี่ยวกับพวกงานสารบรรณนะคะ คือให้เราไปศึกษาข้อมูลของงานสารบรรณถามว่า ไม่มีประสบการณ์คือสอบได้ไหม สามารถสอบได้นะคะ ถ้าเราไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คือเราสามารถไปเสิร์ชหาข้อมูลว่า เจ้าหน้าที่ธุรการทำอะไร หรือว่านักจัดการงานทั่วไปทำหน้าที่อะไรบ้าง เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปทำหน้าที่อะไรบ้าง ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในการทำข้อสอบก็คือให้เราไปดู พวกแพลตฟอร์มนะคะ คือแบบฟอร์มในการทำหนังสือราชการต่างๆ ในการเขียนโครงการทำยังไงประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะอ้อก็จะ ขึ้นให้ดูว่าในการสอบแต่ละครั้งนะคะ อ้อจะบันทึก ก็คือในโน้ตในโทรศัพท์นะคะ ว่าอ้อออกมาจากห้องสอบเนี่ย คืออ้อสอบอะไรมาบ้าง เราทำข้อสอบไปแต่เราก็จำข้อสอบออกมาเพื่อที่จะเอามาบันทึก ในการหาข้อมูล ในการสอบครั้งต่อไปนะคะ ค่ะทุกคนอย่างเช่นตัวนี้นะคะ คืออ้อไปสอบ นักจัดการงานทั่วไป หรือเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะคะ เดี๋ยวอ้อจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่า พออ้อสอบเสร็จแล้วออกมาจากห้องสอบแล้วอ้อบันทึกอะไรไว้บ้างนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะคะ ข้อสอบจะประมาณนี้นะคะ ก็คือรายงานการประชุมตามระเบียบสารบรรณนะคะ คือเราต้องไปศึกษาหาข้อมูลว่ารายงานการประชุมเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ทุกคน แล้วก็คือเราก็ต้องฝึกฝนนะคะว่า ในการเขียนรายงานการประชุมเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือหนังสือเชิญภายในและภายนอกนะคะ ส่วนมากหนังสือเชิญภายในและภายนอกหน่วยงานอื่นนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการก็จะเป็นตราครุฑนะคะ อยู่มุมซ้ายมือด้านบนใช่ไหมคะ แต่ว่าในการสอบของมหาวิทยาลัยนะคะ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเอ่ยชื่อก่อน ก็คือจะเป็นตามหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มอีกแบบฟอร์มหนึ่งซึ่งเราก็ต้องหาข้อมูลนะคะว่า ในหนังสือภายในและหนังสือภายนอกเนี่ยจะมีแบบฟอร์มเป็นอย่างไรนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเขียนโครงการ พัฒนาสมรรถนะเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะคะ คือเขาจะให้หัวข้อมาแล้วก็ให้เราเนี่ย ได้ เขียนโครงการขึ้นมาว่าเราจะพัฒนาเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปอย่างไรนะคะ ซึ่ง ปกติแล้วเราก็สามารถที่จะ เขียน ตามแพลตฟอร์มมันได้ว่าการเขียนโครงการเนี่ยเขียนยังไงนะคะ ก็จะมีโครงการหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์นะคะ ผู้รับผิดชอบโครงการวิธีการดำเนินงานนะคะ แล้วก็ต่างๆให้ทุกคนไปศึกษาดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ลองฝึกฝนค่ะ แล้วก็เราอาจจะเขียนลงใน กระดาษโน้ตหรือว่าในสมุดนะคะ จริงจังว่า ส่วนประกอบของการเขียนโครงการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ลองฝึกดูค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลขานุการผู้บริหารมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรนะคะ จริงๆหน้าที่เลขานุการก็มีความสำคัญเกี่ยวกับ การทำงานของเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หรือว่านักจัดการงานทั่วไปนะคะ เพราะว่ามีความรอบคอบนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบก็คือเราต้องจดบันทึก งานต่างๆ ของผู้บริหารนะคะ ไว้เพื่อเป็นแบบอำนวยความสะดวกให้ผู้บริหารนะคะ ในตำแหน่งของเลขานุการเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ เขาจะสอบถามเกี่ยวกับหนังสือประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าประกาศแถลงการข่าว เพื่อที่จะให้เราเนี่ยอธิบายรายละเอียดของคำว่าประกาศ คำว่าแถลงการแล้วก็คำว่าข่าวนะคะ ในวงเล็บก็คือหนังสือประชาสัมพันธ์นะคะค่ะ ซึ่งหนังสือประชาสัมพันธ์นะคะ เราก็ดูได้จากการเขียนหนังสือราชการต่างๆนะคะ ว่าแต่ละอย่างก็คือสามารถอธิบายความหมายออกมายังไงนะคะ ยังไงเราก็ลองไป Google ดูนะคะว่า ข้อมูลต่างๆคืออะไรประมาณนี้นะคะอ้อก็จะพามาดูตัวอย่าง
ค่ะ
อีกสัก2ตัวอย่างนะคะ ในการที่อ้อทำข้อสอบออกมาแล้วอ้อก็จดบันทึกเพื่อที่จะเอามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในการทำข้อสอบในรอบถัดไปนะคะ อันนี้ก็คืออ้อสอบมาตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมนะคะ 2561 นะคะ แต่แนวข้อสอบก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เขาจะถามว่าข้อสอบก็คือจะให้เขียนโครงการค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าสอดคล้องกับครั้งแรกที่อ้อสอบเลยว่าเขาให้เขียนโครงการนะคะ คือมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะว่าในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ นักจัดการงานทั่วไป คือเราต้องมีพื้นฐานความรู้ด้วยนะคะว่าโครงการเนี่ยคือเขียนอย่างไรนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเขียนเกี่ยวกับ 5 สอว่ามีอะไรบ้างนำมาใช้กับหน่วยงานได้อย่างไรนะคะ คือเขาก็ให้ความสำคัญว่าเรามีความรู้ว่า 5 สอเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในหน่วยงานได้นะคะ ข้อ 3 นะคะ ถามถึงหลักธรรมาภิบาลค่ะ ว่าคืออะไร มีอะไรนะคะ จริงๆในการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลสำคัญนะคะ ทุกคน เพราะว่าอ้อเพิ่งไปสอบที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับพนักงานมหาลัยค่ะ เขาก็สอบถามเกี่ยวกับความหมายของหลักธรรมาภิบาลเหมือนกันนะคะ คืออยากให้ทุกคนลองศึกษาดูนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือให้ทำหนังสือขออนุญาตพานักศึกษาเข้าดูงาน มีอาจารย์พาเดินทางไป 3 คนนะคะ ก็จะประกอบน่าจะประกอบด้วย บันทึกข้อความนะคะ ในการขออนุญาตพานักศึกษาไปศึกษาดูงาน แล้วก็ขออนุญาตเดินทางไปราชการนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับทำสัญญายืมเงินด้วยประมาณนี้นะคะ ลองให้ทุกคนไปศึกษาหาข้อมูลดูนะคะว่าในโจทย์เนี่ยว่าให้ทำหนังสือขออนุญาต พานักศึกษาเข้าศึกษาดูงาน มีอาจารย์พามา 3 คน เราอาจจะต้องส่งหนังสือบันทึกข้อความไปถึงหน่วยงานที่เราต้องการเข้าไปศึกษาดูงานประมาณนี้นะคะ ลองหาข้อมูลดูนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วที่อ้อจะแนะนำนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าสอบถามมาทางIG หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ ที่อ้อให้ผ่านทาง YouTube Channel ของตัวเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นข้อสอบเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปที่อ้อไปสอบในปี 61 นะคะ ข้อแรกนะคะจะถามเกี่ยวกับถ้าคุณได้รับคัดเลือกให้ทำงาน และมีคนมาสอบถามเกี่ยวกับการสมัครงาน คุณจะให้คำแนะนำอย่างไร เพื่อให้ผู้สอบถามได้ข้อมูลละเอียดครบถ้วนนะคะอ้อยึดหลักก็คือในการที่เราสมัครเข้าไปทำงานเนี่ย คือเราสมัครยังไง เราก็ให้คำแนะนำเขาอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่อ้อสมัครใช่ไหมคะอ้อเข้าไปในกองทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็คือเราก็อธิบายไปตามนั้นเลยค่ะว่าเราเข้าเว็บนี้นะคะ แล้วก็เราไป หัวข้อนี้หัวข้อนี้นะคะ เราก็ลงรายละเอียดไปเลยนะคะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ถ้าคุณได้รับผิดชอบในเรื่องการนำเสนอแฟ้มเอกสารหน้าห้องผู้อำนวยการ จะมีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร อันนี้ก็ให้ทุกคนไปศึกษาดูนะคะว่า การนำเสนอแฟ้มเอกสารหน้าห้องผู้อำนวยการเนี่ย จะมาจากตำแหน่งอะไรสำหรับอ้อนะคะ คือในการทำข้อสอบอ้อก็จะคิดถึงงานเลขานุการเลยค่ะว่า ผู้ที่นำเสนอแฟ้มหน้าห้องก็ต้องเป็นเลขานุการ แล้วในการทำข้อสอบครั้งถัดไปอ้อก็ต้องไปดูว่าเลขานุการเนี่ยคือเขาทำหน้าที่อะไรบ้างประมาณนี้นะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือ ถ้าได้รับผิดชอบโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาระบบสารบรรณใหม่ และมีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ และให้คุณเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะทุกคนคือเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีก็คือ ก้าวไปตามยุคตามสมัยนะคะ ในสิ่งที่เราต้องทำก็คือศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ อะไรที่ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรที่สามารถนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ก็คือให้เราลองศึกษาดูนะคะ 4.1 นะคะ ก็คือมีข้อย่อยมาอีกว่า เขียนโครงการพร้อมกำหนดการนะคะ เห็นไหมคะว่าโครงการจะมาทุกการสอบเลยนะคะ ซึ่งมันก็สำคัญนะคะ ทุกคนพยายามไปฝึกเขียนโครงการ ฝึกหาความหมายของโครงการ หรือว่า หาอะไรใหม่ๆที่เราคิดว่า เราจะสามารถแบบนำเรื่องนี้มาทำโครงการได้เพื่อพัฒนาหน่วยงานของเรานะคะ 4.2 นะคะ เขียนหนังสือเชิญประชุมค่ะ ก็คือการทำบันทึกข้อความการเขียนหนังสือราชการนั่นเองนะคะ 4.3 สุดท้ายค่ะ เขียนคำร่างกล่าวรายงานและกล่าวเปิดโครงการนะคะ อันนี้ก็ให้ทุกคนลองไปหาศึกษาข้อมูลดูนะคะว่า คำกล่าว รายงานกล่าวเปิดปิดโครงการ คือเขาจะต้องเขียนอย่างไรบ้างนะคะ จะมีประธานแล้วก็ผู้นำกล่าวประมาณนี้นะคะ ค่ะที่ทั้งหมดที่พูดมานะคะ อยากให้ทุกคนไปลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป นักจัดการงานทั่วไป หรือว่าอาจจะเป็นนักทรัพยากรบุคคลและอื่นๆ อีกมากมายนะคะ คืออ้อก็เป็นหนึ่งคนที่ ไม่ได้มีพื้นฐานมาตั้งแต่แรก จากคลิปที่เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะอ้อก็พยายามฝึกฝนมาในการที่ทำงานนะคะ ก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ มาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็มาทำข้อสอบนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองไม่มีพื้นฐานเลยนะคะอ้อก็เริ่มมาจากจุดที่ไม่มีพื้นฐานเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนฝึกฝนตั้งใจนะคะ แล้วก็ไม่ย่อท้อนะคะ ทุกคน เพราะว่าเข้าใจถึงคำว่าแบบฉันเหนื่อยฉันสอบมาเยอะแล้วอ้อก็เป็นคนหนึ่งที่สอบมาเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแจ้งอ้อได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอ้อมีเกี่ยวกับพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการสอบของพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวอ้อจะมาในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
Clap. Yo.